สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้แอดมินจะมาประกาศแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการในเรื่องของพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมน้ำหลาก รวมถึงการพยากรณ์อากาศประจำวันจะเป็นเช่นไร บริเวณพื้นที่ไหนจะมีฝน บริเวณพื้นที่ไหนจะมีน้ำท่วมน้ำหลาก บริเวณประเทศไทยทางตอนบน อุณหภูมิจะลดลงกี่องศาเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ โดยก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของประกาศจากทางด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้เน้นย้ำขอให้เฝ้าระวังระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นเสี่ยงล้นตลิ่งสูงกว่าตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณจังหวัดนราธิวาสในวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคมดังนี้ หนึ่ง คลองตันหยงมัดบริเวณบ้านตันหยงมัดบ้านไทยบ้านแก่แมตำบลตันหยงมัดอำเภอระแงะ บ้านมะนังกาหยีตำบลมะนังตายอตำบลลำพูตำบลบางปออำเภอเมืองนราธิวาสและบ้านทุ่งคาบ้านโต๊ะแม บ้านปูตะตำบลละหารอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส คาดการระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งประมาณ ศูนย์จุดสาม จนถึง ศูนย์จุดเจ็ด เมตร สอง แม่น้ำโกรกบริเวณชุมชนท่าโรงเลื่อย ชุมชนท่าประปา เขตเทศบาลสุไหงโกรกชุมชนตลาดบ้านมูโนะ ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกรกและอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส คาดการระดับน้ำสูงกว่าตลิ่งประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เมตร รวมถึงในด้านของกรมชลประทานได้ประกาศแจ้งเตือนรับมือน้ำหลาก ใน หก อำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แก่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอพระพรหมอำเภอลานสกาอำเภอร่อนพิบูลอำเภอเฉลิมพระเกียรติและอำเภอปากพนังในช่วงวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคมนี้อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชบริเวณตำบลชัยมนตรีตำบลมะม่วงสองต้นและตำบลท่าเรือโดยเฉพาะเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชชุมชนบ่อซับชุมชนท่าช้างชุมชนหน้าสถานีรถไฟนอกโคกชุมชนนอกไร่สะพานยาวชุมชนมุมป้อมชุมชนสารีบุตรชุมชนลูกแม่อ่างทองชุมชนเทวบุรีคลองห้วยชุมชนสวนป่านชุมชนป่าโล่งชุมชนมะขามชุมชุมชนท่ามอนวัดศรีทวี ชุมชนเคหะเอื้ออาทรสะพานยาวชุมชนบ่ออ่าง ชุมชนประตูขาวและชุมชนพะเนียด อำเภอพระพรหมบริเวณตำบลนาสารตำบลช้างซ้ายและตำบลท้ายสำเภา อำเภอลานสกาบริเวณตำบลท่าดี อำเภอร่อนพิบูลย์บริเวณตำบลเสาธงชัย อำเภอเฉลิมพระเกียรติบริเวณตำบลทางพูน และตำบลดอนตรอ ตำบลปากพนัง บริเวณตำบลชะเมา รวมถึง ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทั้งนี้สามารถสอบถามเส้นทางน้ำท่วม ขาขึ้นขาล่อง เส้นทางสุราษฎร์ธานี ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าแปดหก ศูนย์บริการประชาชนสายด่วนกรมทางหลวง เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตห้า กรมประชาสัมพันธ์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสวทชุมพร ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศ สี่ ธันวาคมในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน บริเวณดังกล่าวจะมีอากาศเย็น รวมถึงอากาศหนาว กับจะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว จะมีอากาศหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ประเทศไทยทางตอนบน รักษาสุขภาพ จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ จะเริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนตกหนักทางตอนล่างของภาค ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ระวังฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ โดยภาคเหนือในวันนี้ สี่ ธันวาคม จะมีอากาศเย็นจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว จะมีอากาศหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พยากรณ์อากาศ สี่ ธันวาคม ในวันนี้จะมีอากาศเย็นจะมีอากาศหนาว จะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว จะมีอากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง ในวันนี้ สี่ ธันวาคม จะมีอากาศเย็นลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ สี่ ธันวาคม จะมีอากาศเย็นจะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ สี่ ธันวาคม จะมีอากาศเย็นจะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้จะมีอากาศเย็น จะมีลมกระโชกแรง ส่วนมากจะเน้นทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนทางตอนล่างของภาค มีฝนฟ้าคะนองลดลง เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองลดลง เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นไงกันบ้าง บริเวณพื้นที่ไหนที่มีอากาศเย็น อากาศหนาว อากาศหนาวจัด ลมกระโชกแรง บริเวณพื้นที่ไหนบริเวณภาคใต้ ที่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนหยุดตก หรือบริเวณพื้นที่ไหนมีน้ำท่วมน้ำหลาก ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร